อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับกับข้าวเช้านี
สนับ้สนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเชฟปูนะครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมในรายการกับข้าวเช้านี้ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย และสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วย เพราะรายการของเราคนดูนี่ทั่วโลกโอ้โห วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารที่ร้านครัวป้าเฉลียว ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับร้านใหญ่โตรับประกันเลย ดูซิว่าเขาจะมีเมนูอะไรให้เราชิม เดี๋ยวเข้าไปในร้านเขาเลย ตามผมมาครับคุณผู้ชมครับฮึ่ม
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย
คุณผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศในร้านครัวป้าเฉลียวนะครับและผมก็นั่งอยู่กับป้าเฉลียวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
พอดีผมเป็นหลานป้าเฉลียวครับ
อ๋อเหรอครับชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ใช่ ชื่อเบสครับ
ชื่อคุณเบสนะเอ๊ะผมถึงว่าทำไมป้าเฉลียวหล่อขนาดนี้
ครับ
เอาไม่พูดพร่ำทำเพลงอยากจะให้คุณเบสช่วยแนะนำเมนูหน่อยว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านครัวป้าเฉลียวเนี่ยจะต้องสั่งเมนูอะไรครับ
ก็จะมีเอ่อปิ้งงบ
ปิ้งงบ
ครับปูนึ่ง
ปูนึ่ง
เอ่อปลาดุกผัดฉ่าครับ
ปลาดุกผัดฉ่านะฮะ
ครับแล้วก็เป็นหล่นปู
หลนปูโอ้โหเดี๋ยวผมขอชิมทีละเมนูเลยอันนี้ปิ้งงบนี่มันงบนี่มันคืออะไรครับผม
ใช่ มันเป็นห่อหมกเอามาย่างอะครับ
อ
มันเป็นห่อหมกเนื้อเนื้อปลาอินทรีล้วนอันนี้
ืม อ๋อนี่เนื้อปลาอินทรีนะ
ใช่ครับ
เนื้อปลาอินทรีนะคุณผู้ชมโอ้ อืม
เป็นเป็นไงบ้างครับ
นุ่มมาก
ใช่
นุ่มมากแล้วก็รสชาตินี่จัดจ้านจัดจ้านเลยไม่ให้มาถึงจืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะรสชาติจัดจ้านมาก ปลาอินทรีนี่เราได้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ก็ส่วนมากเป็นคนเรือออกมาได้แล้วเราก็มาขูดเนื้อเก็บไว้ครับ
อืม อืม
ใช่
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าปลาอินทรีเนี่ยเป็นปลาที่หายากนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ออกไปแล้วก็ลากอวนแล้วได้ปลาอินทรีมาเนาะเขาต้องเป็นเป็นปลาเบ็ดใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่เป็นปลาเบ็ดปลาเบ็ด
เพราะว่าผมออกไปตกปลาเนี่ยปลาอินทรีนี่มันต้องเขาเรียกลอยอินทรีต้องเป็นเหยื่อลอยอย่างเงี้ยเนาะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่หายากแล้วก็มาตกปลาที่นี่ทีไรเนี่ยพอได้ปลาอินทรีเนี่ยต้องบอกเลยว่ารวยรวยเพราะราคาแพง
ใช่ครับราคาจะแพงนิดหนึ่งอันนี้
<laughs> ราคาแพงนะครับผมแต่ว่าที่นี่ขายราคาไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงครับอันนี้
อะอย่างจานนี้ประมาณเท่าไหร่
อ่าอันนี้จะตกอยู่ที่ห่อละสามสิบบาท
ฮะ ปลาอินทรีหรือปลานิล
<laughs> ไปซีอ่ะ
ปลาอินทรีนะเฮ้ยห่อสามสิบบาทตกใจเลยอ่ะขอกินอีกคำหนึ่ง
ใช่
สามสิบบาท ให้เห็นเนื้อปลาอินทรีอย่างนี้เลย นี่ตักออกมานี่ขึ้นมาอย่างนี้เลย อืมหอมมันมากครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยไปต่อกันดีกว่าอันนี้ปลาดุก
ใช่เป็นปลาดุกทะเลครับเอามาผัดชา
โอ้โห ปลาดุกทะเลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ให้คุณเบสเขาบอกว่าปลาดุกทะเลเนี่ยมันแตกต่างจากปลาดุกย่างหรือว่าปลาดุกน้ำจืดยังไงครับผม
คือเนื้ออันนี้มันจะเด้งฝ่าแล้วมันก็จะ เหมือนว่าเนื้อมันอร่อยกว่าปลาดุกปลาดุกน้ำจืดครับปลาดุกน้ำจืดมันจะคาวกว่าปลาดุกทะเล
อ๋อ อืมขอชิมก่อนขอชิมก่อนผัดชานี่ต้องรสชาติจัดจ้านนะ
ใช่ครับใช่อันนี้อันนี้จะเผ็ดเอาเผ็ดนิดหน่อย
ตามแบบฉบับของ คนใต้ หนังหนา
ใช่
หนังหนาเลยคุณผู้ชมแล้วก็เนื้อแน่น รสชาติจัดจ้านมีเครื่องสมุนไพรครบถ้วนอันนี้เครื่องแกงนี่ไปซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
อ๋อเครื่องแกงทำเองทำเองใช่ครับใช่
ทำเองนะ ก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะกินรสชาติแบบนี้เนี่ยต้องมาที่
อ่าต้องมาที่นี่ต้องมา
ที่ร้านครัวป้าเฉลียวอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไปร้านอื่นก็รสชาติไม่เหมือนแบบนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าตักใส่ปากตักใส่ปากแล้วจะดูรสชาติด้วยได้ด้วยตัวเอง ต่อมาปูทะเลปูม้า
ใช่อันนี้เป็นปูม้านึ่ง
นี่ปูม้าโอ้โหนี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนตัวอย่างนี้นี่ อันนี้ที่เห็นหลุดๆนี่คือเขาสับมาให้ด้วย
ใช่ครับเขาให้แล้วจะได้ทานได้ง่ายขึ้นใช่
อ๋อเขามาให้แล้ว นี่นะครับโอ้โหเนื้อแน่นๆแบบนี้ โอ้นี่เป็นปูเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวผู้
อ๋อถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเวลาจะสั่งปูนะก็บอกเขาได้อยากกินปูไข่ก็ต้องเป็นตัวเมีย
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดอยากกินปูเนื้อแน่นๆเนี่ยต้องเป็นตัวผู้นะครับ
ใช่
อ๋อนี่เดี๋ยว
เนื้อมันจะหวานกว่าตัวเมียด้วยอันนี้
ผมขอเวลาแกะนิดนึงนะคุณผู้ชมจะได้เห็นภูแบบแน่นๆเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่กันเชียงปู ก้อนขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้ดูเป็นไงไม่หลุดไม่หลุดถ้าเกิดปูไม่สดแกะออกมาเป็นภูขยับนิดเดียวเฮ้ยเธออุ้ยกันเชียงร่วงไปเลย
ใช่
เพราะมันไม่สดไงมันไม่แน่นแบบนี้ หวานคือรสชาติเขาหวานมาจากเนื้อปูแบบแท้ๆเลยแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆเพราะเป็นมาจากทะเลเนาะอืมเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ชิมมาสามเมนูแล้วคุณผู้ชมต้องอยากรู้เหมือนผมแล้วว่าร้านครัวป้าเฉลียวเนี่ย
เป็น ใช่ครับใช่
ที่ตั้งอยู่ที่ไหนเบอร์ติดต่ออะไรเดี๋ยวให้คุณเบสฝากร้านหน่อยครับ
อ่าร้านอยู่ที่ บางเก่าครับตำบลบางเก่าอำเภอชะอำอยู่ที่อยู่ที่เพชรบุรี ก็ search ใน Google Map ได้เลยว่าครัวป้าเฉลียว Google Map ก็จะพามาที่นี่เลย
อ๋อ
หรือว่าจะโทรมาเบอร์ศูนย์สามสอง ห้าศูนย์สาม หนึ่งสี่แปดก็ได้จะเป็นเบอร์มือถือก็ได้ศูนย์เก้าสอง สามห้าสี่ ห้าเก้าสี่หนึ่งครับ
ครับทางร้านนี่มีเพจ Facebook ไหมฮะ
ก็มีมี Facebook ใช่
มีด้วย
search ว่าครัวป้าเฉลียว เอ่อชะอำได้เลยครับมันก็จะขึ้นเหมือนกัน
อืมเอาเป็นว่าครบถ้วนทุกช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมเมนูที่ผมชิมมาสามเมนูแรกของร้านป้าเฉลียวนั้นผมรับรองกับคุณผู้ชมเลยว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ
กับข้าวเช้านี้
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีแว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย
และเมนูที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับแน่นอนที่สุดทำง่ายๆเมนูนี้มีชื่อว่า น้ำพริกเผาเบคอนกรอบ <laughs> เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนที่เราจะมาลงมือทำกันนะครับเริ่มต้นเลยผมมีพริกแห้งนะครับอันนี้เป็นพริกจินดาแดงแห้งนะมีเบคอนครับผมกระเทียมเจียวหอมเจียวอันนี้เจียวเอาไว้แล้วเจียวตั้งแต่เช้าแล้วก็มีใบมะกรูดด้วยนะครับมีน้ำตาลมีเกลือนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยต้องมีน้ำพริกเผาครับผมเริ่มต้นเลยเอาเบคอนไปเจียวในกระทะก่อนใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเพราะว่า ตัวเบคอนเนี่ยนะเขามีน้ำมันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะเออไม่ต้องใส่เยอะ นะครับเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่เบคอนลงไปได้เลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เบคอนของผมนี่เริ่มจะกรอบแล้วนะคุณผู้ชมนะเอออันนี้ผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ไม่อยากให้น้ำพริกเบคอนของคุณผู้ชมแห้งจนเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องแบบกรอบมากก็ได้นะเอออันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่าเจียวเบคอนแค่พอตึงๆหน่อยเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะนี่ เดี๋ยวผมจะตักเบคอนมาพักไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปผมจะเอาพริกนะครับลงไปเจียวในน้ำมันนะครับ นี่แบบนี้เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้สุดท้าย น้ำมันที่เราเจียวเบคอนและเจียวพริกนะครับปิดไฟใส่ใบมะกรูดลงไปเลยไฟ อย่าลืมหลบนะครับถ้าไม่หลบมันก็เด้นใส่นะครับผมเออเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนอ่า โอเค เจียวใบมะกรูดเสร็จก็พักไว้ ขั้นตอนต่อไปนะคุณผู้ชมผมรินน้ำมันออกนะครับแล้วก็จะใส่พริกเผาลงไปเสร็จเรียบร้อยเปิดไฟเปิดไฟไฟอ่อนผัดพริกเผาก่อนนี่นะครับผมก็จะผัดพริกเผาให้แค่พอร้อนพอนะครับแล้วก็จะใส่ในส่วนของเบคอนที่เจียวไว้ลงไป นะครับ ใส่หอมเจียวด้วย ใส่ลงไปคุณผู้ชมกระเทียมเจียว หุยชัว หุยชัวนี่ เกลือกับน้ำตาลเนี่ยจริงๆไว้มีไว้เพื่อให้ปรุงรสเสริมถ้าต้องการหวานเพิ่มก็ใส่น้ำตาลทรายถ้าต้องการให้เค็มกว่านี้อีกนิดนึงก็ใส่เกลือแต่ผมขออนุญาตไม่ใส่เพราะว่าคิดว่าน้ำพริกเผานั้นอร่อยอยู่แล้ว หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมนั้นเข้ากันหมดทุกอย่าง ปิดไฟสิรออะไร เสร็จแล้วก็มันง่ายๆแล้วก็มาใส่ใบมะกรูดที่เราทอดไว้ลงไปครับพริกแห้งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลยดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ
ปลาดุกนะกระดุกกระดิกอีนี่ปลาดุกนะกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกนะอร่อยดีเฮสามชั้นปนมันนิดๆเอามาเจียวใส่พริกอร่อยดีเฮทะเลวังกากุ้งหอยปูปลามาชั่วตังเกฮัทชา
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู น้ำพริกเผาเบคอนกรอบนี่กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีผักเคียงน้ำพริกนะมีไข่ต้มหน่อยนะอ่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี เชฟปูนะครับแล้วก็ติดตามรายการกับข้าวเช้านี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูไม่ทันสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ ช่องทางของ YouTube นะครับที่ เอส แอนด์ ซี Emporium นะครับสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยว่างตอนไหนก็เข้าไปดูสำหรับวันนี้รายการกับข้าวเช้านี้นั้นหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ